เนื่องจากในปัจจุบันนี้นะคะ เราพบว่ามีผู้ป่วยที่ป่วยด้วยโรคเรื้อรังเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน ความดัน ข้อเสื่อม โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง และโรคทางตา ซึ่งโรคเหล่านี้เป็นโรคที่ต้องรับการรักษาอย่างต่อเนื่อง ควบคู่กับการปฏิบัติตัวและการออกกำลังกายที่เหมาะสม หากไม่ตระหนักถึงการดูแลตนเองที่เหมาะสม ก็จะส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆตามมา อาการของโรคเป็นมากขึ้น ดังนั้นกลุ่มของพวกเราจึงเห็นความสำคัญของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ โดยได้นำมาประยุกต์กับภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยใช้ผ้าขาวม้าซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชาวอีสาน ซึ่งหาได้ง่ายในท้องถิ่นและมีน้ำหนักเบา เมื่อนำมาใช้ในการออกกำลังกาย จะช่วยลดการทำงานของกล้ามเนื้อและข้อ โดยช่วยลดแรงเสียดทานระหว่างข้อต่อ ในผู้ป่วยที่มีปัญหาข้อเสื่อม เป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ เนื่องจากมีการนำท่าต่างๆมาร้อยเรียง ประกอบกับจังหวะเพลงที่สนุกสนาน ทำให้ผู้ที่ออกกำลังกายเกิดความเพลิดเพลินและรู้สึกผ่อนคลาย ท่าที่ 1 ยกแขนขึ้น กางแขนออกด้านหน้าให้อยู่ในระดับไหล่ และยกขึ้นไปเหนือศีรษะ พร้อมทั้งหายใจเข้าลึกๆ แขนทั้งสองข้างเหยียดตรง ท่านี้ช่วยในการบริหารข้อไหล่และสะบักหลัง ขณะที่หายใจเข้าเป็นการบริหารปอด ท่าที่สองยกมือขึ้น หายใจเข้า แขนเหยียดตรง เอียงไปด้านข้างโดยเริ่มจากด้านซ้าย ให้แขนและขาตึง และเอียงกลับมาในท่าตรง หายใจออกพร้อมทั้งลดแขนลงระดับไหล่ ท่านี้จะช่วยในการบริหารกล้ามเนื้อแขน ข้อศอก ข้อมือ ทำสลับกันซ้ายและขวา ท่าที่สามแขนตึง วาดแขนเป็นวงกลมไปด้านซ้าย เหวี่ยงแขนด้านขวาขึ้น พร้อมกับก้าวเท้าขวาไปทางด้านหลัง หมุนแขนเป็นวงกลมกลับไปทางด้านซ้าย พร้อมกับก้าวเท้าขวาไปทางด้านหลัง ท่านี้จะช่วย ในการบริหารกล้ามเนื้อแขน เอว ไหล่ ข้อสะโพก ข้อศอก ท่าที่สี่คลี่ผ้าออก แล้วนำผ้ามาประคองไหล่และหลัง มือทั้งสองข้างดึงผ้าให้ตรึง จากนั้นก้าวเท้าซ้ายไปด้านขวา ดึงมือเข้าหากันทั้งสองข้าง ขาหลังตรึง ท่านี้จะช่วยในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณไหล่ แขน กล้ามเนื้อบริเวณขา และกล้ามเนื้อหน้าท้อง ท่าที่ห้า ออกแรงที่มือขวา ดึงผ้าไปด้านขวา ส่วนมือซ้าย ดึงผ้าออกไปทางด้านซ้าย ทำสลับกัน 3-4 ครั้ง ท่านี้จะช่วยบริหารข้อศอก และช่วยผ่อนคลายบริเวณหัวไหล่ ท่าที่ 6 ขาขวาเหยียดตึง ขาซ้ายพับเข้าหาลำตัว ยันต้นขาขวาไว้ คว่ำมือ ดึงผ้าให้ตึง หลังตรง ยกขาขึ้นเล็กน้อย ขณะยกขาขึ้นให้หงายมือ ทำสลับกันซ้ายและขวา 4 ครั้ง ท่านี้จะช่วยในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณต้นขา น่อง แขน หลัง ฝ่าเท้า ข้อมือ ท่าที่ 7 สองขาเหยียดตรง แขนตึง คว่ำมือ ดึงผ้าให้ตึง แล้วค่อยๆก้มลง พร้อมกับหงายมือ ขณะก้มศีรษะให้ชิดเข่ามากที่สุด ท่านี้ช่วยในการบริหารฝ่าเท้า น่อง ต้นขา หน้าท้อง แขน ข้อมือ และหลัง ท่าที่ 8 นอนหงาย งอเข่าตั้งชิดกัน เท้าเหยียบผ้า หมุนข้อมือ ดึงผ้า ดันเท้าออก ยกลำตัวขึ้น โน้มตัวลงแตะขา หมุนข้อมือคว่ำลง งอเข่าตั้งขึ้น ขาชิดกัน เอนหลัง นอนราบกับพื้น ท่านี้จะช่วยในการบริหารเข่า ข้อมือ แขน กล้ามเนื้อหน้าท้อง ซึ่งช่วยในการไหลเวียนเลือดบริเวณช่องท้องดีขึ้น ลดการเกิดภาวะท้องผูก ท่าที่ 9 ใช้ผ้าขาวม้าคล้องขา เหยียดขาสองข้างตรง หมุนข้อมือ หงายขึ้น ดึงผ้าพับขาสองข้างลงพร้อมกัน ขนานกับพื้น หมุนข้อมือคว่ำลง เหยียดขาขึ้นสองข้าง หลังตรง ท่านี้จะช่วยในการบริหารต้นขา ก้นกบ กล้ามเนื้อหลัง กล้ามเนื้อต้นแขน ข้อมือ และนิ้วมือ
เชิญพี่ไปเที่ยวเล่นนครพนมเบิ่งจักเทือ ลองเชื่อคำน้อง สาวนครผิวเหลืองอ่อนดังทองยามเศร้าลงลอยลงริมฝั่งโขงยามแล ไม่ก็ขาวสาวลาวก็สวยมวยผมดำน้ำบ่อ ก็ใส สวยแท้คือสาวผู้ไทยสวยบาดใจชายสาวยวนก็งามสวยบาดใจชายสาวยวนก็งาม ของเจ้าเอ๋ยไหลหลังดังน้ำใจชาวอีสานคงมันเลิศล้ำหากแม้นใครไปพบเจ้างามคำคำชะอีก็งามมุกดาหารยอดพระทู ถ้าอุแทนหรือจะเป็นหาแก่ สวยจริงแม่สาวเจ้าเรนู หน้าหวานสาวดอนตาลก็น่าดูสวยเด่นงามรู้สาวท่าพนมสวยเด่นงามรู้ผู้สาวท่าพนม ไปเล่นนครพนมกับน้องบ่อยากให้อายไปพ่อละสาวน้อยนอผู้ไทยอีสานไกล บ่แพ้แต่ใจนางนั้นชื่นชมดอกแด้พี่ชายเอ่ยคันแม่นพี่อยากได้ละเอาไว้ถ้ากล่อมซองกะจังแม่นกา มาวอนอยากสอนเสื้อขน้ำเดผมเจ้าเพกลางเออ ไปเล่นนครพนมกับน้องบ่อยากให้อายไปพ่อละสาวน้อยนอผู้ไทยอีสานไกลบ่แพ้แต่ใจนางนั้นชื่นชมดอกแด้พี่ชายเอ่ยคันแม่นพี่อยากได้ละเอาไว้ถ้ากล่อมซองกะจังแม่นกา มาวอนอยากสอนเสื้อขน้ำเดผมเจ้าเพกลางเอ่ยกลางเอ่ยเจ้าคนผมเพกลางเอ่ย